นี่ครับโอ้โหน่ากินเหมือนกันนะครับ นะครับ
อร่อยมากเลย
โอ้ น่ากินเลยครับ สีสันเอาละครับตอนนี้พี่สาวก็ ไปล้างมาส่วนหนึ่งแล้วก็มา หั่นมาซอยเพื่อที่จะทำการต้มจืดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับนี่ก็เป็น อันที่พี่สาวปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ล้างเรียบร้อยก็จะเอามาหั่นมาซอยนะครับ นี่ครับวิธีซอยนะครับ โอ้โหเสียวมือ นี่สวยดีนะจะอื่นจือแบบกูน่ะ
这个
โอ้โหพี่สาวบอกไม่กลัวนะครับถามว่า <laughs> ไม่กลัว นิ้วหายบอกไม่กลัว นี่นะครับก็จะซอยบางๆนะครับ แล้วก็จะเอาไปต้มจืด ต้มจืดวันนี้ต้มจืดอย่างเดียวนะครับมีอย่างเดียวไม่มี แกงแคไม่มีผักอื่นร่วมนะครับ น้องหอมบาซิวอ่ะ
นี่สิโอ้มันหมดเลยนะ
นี่นะครับโอ้โหเชฟมืออาชีพ <laughs> กลัวนิ้วหาย ก็จะซอยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
มีทุกคน
จะต้มจืด ใส่ ใบแมงลัก วันนี้ก็จะมีแค่หน่อไม้แล้วก็ ใบแมงลักก่อนนะครับไม่มี ผักอย่างอื่นนะครับไม่ได้แกงแคร่วมกับอย่างอื่น เดี๋ยวพี่สาวก็จะต้มให้กินนะครับวันนี้ กลับมาถึงวันแรกก็ได้กินหน่อไม้เลยครับวันนี้ไม่ได้กินนานมากแล้วครับโอ้โหปีกว่าครับไม่ได้กินน่ะ หน่อไม้สดนะครับไม่ได้กินนานมากๆวันนี้ก็จะได้กินกันแล้วครับ
นึกรู้แล้ว
นี่ครับ นี่พี่สาวบอก ลูกสุดท้ายแล้ว โอ้ค่อยๆหั่นนะครับเสียวแทนเสียวมือแทนเลย
ไป
ถ้าเป็นผมผมจะหั่นกับเขียง <laughs> หั่นแบบนี้ยังไม่กล้านะครับยังไม่ชินนี่ มีดก็คมนะครับมีดสปาร์ต้าเนี่ย เอาละครับทีนี้ก็ หั่นหมดแล้วนะครับที่อยู่ในหม้อที่จะแกงเท่าที่จะแกงวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้มเลยนะครับ ครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ทำเป็นเมนูหน้านะครับ สำหรับหน่อบงนี่ก็ทำเมนูได้หลากหลายนะครับต้มนึ่งผัด ได้หมดเลยละครับ
แล้วค่อยพดเลยก็ได้
เอาละครับนี่นะครับพี่สาวก็ไปล้างน้ำแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหใส่น้ำเยอะมาก จะต้มกี่รอบครับเนี่ย
เป็นล่อหรอ
อ๋อต้มรอบเดียวนะครับแต่ว่าใส่น้ำเยอะมากนี่ โอ้โหครับ นี่ครับก็ ดังไฟไว้แล้วนะครับแต่พี่สาวรอน้ำตัวนี้เดือดเดี๋ยวยกลงก่อนก็ได้มั้ง
ประมาณ
นี่แหละครับตอนนี้เราก็ได้เตาได้ไฟเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมา ต้มหม้อ ต้มหน่อหม้อนี้กันละครับ
ช่วยให้ด้วย
โอเคปิดฝาไหมฝามีไหม
นวลนะพวกเรา
เดี๋ยวครับนี่ครับก็จะต้มจนน้ำแบบเหลือนิดเดียวครับ ครับเดี๋ยวเราก็ต้มสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก ละครับโอ้โหตอนนี้เราก็ ต้มโอ้โหน้ำเดือดแล้วนะครับต้มไปเรื่อยๆจนน้ำให้เหลือนิดเดียวนะครับ ต้มไปให้หน่อแบบ คายน้ำออกมาเลยละครับ
ถ้าแบบทิ้งคู่อยู่
นี่ครับ เอาฝาออกนะครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว น้าจะชิมดูนะครับว่า น้ำขมไหมถ้าไม่ขมก็จะ
เรียก
เอาน้ำนี้ต้มเลยนะครับ ขมไหมนะ
เชลิ
ไม่ขมใช่ไหม
ไม่โกรธอ่ะ
ไม่ขมต้มน้ำนี้ได้เลยใช่ไหมไม่ต้องเททิ้งนะ
เชลิ ไม่ตีเลย
โอเคครับน้าบอกว่าหน่อนี้ไม่ขมนะครับเราก็จะ ไม่เทน้ำออกก็จะใช้น้ำนี้ต้มเลยนะครับ เอาละครับ
เราไม่ใส่ใส่แบบเนี้ย
เอาปรุงได้เลยครับตอนนี้ เอาละครับเดี๋ยวเราจะใส่
ไม่พอเสียมอเสียเตะเกเตะไปพอเสีย
เครื่องปรุงใส่เกลือแล้วครับอันดับแรก แล้วก็ต่อด้วยพริก
พริก3 เม็ด
3 เม็ดเองเหรอ
นี่คือที่ได้
อร่อยเหรออ๋อพริกไม่เยอะนะครับนี่ ก็ไม่รู้จะออกมารสชาติยังไงนะครับแล้วก็มีอะไรนะเนี่ย
ตาเจียว
เต้าเจี้ยวอ๋อถั่วเน่าถั่วเน่า
ถั่วเน่า
นี่นะครับก็
นี่ใครไม่ได้
มีเมื่อกี้พริกเกลือแล้วก็เต้าเจี้ยว
เลยเลยครับ จะพาตัวเยอะเว้ย
3อย่างแล้วนะครับ
ถ้าเราว่าไม่ดอกกว่าจะพาทุกคนมันลาพาโดน
นี่นะครับผมก็ไม่ได้กินนานแล้วครับแต่อร่อยครับผม ตอนเป็นเด็กหรือว่าตอนที่ผมอยู่ บ้านก็กินบ่อยนะครับแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ จะลองมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนเดิมไหมชูรสนิดนึงด้วยอ่ะ มีพริกมีเกลือชูรสเต้าเจี้ยว
พริกไทย
พริกไทยด้วยโอ้โห
อยู่ในพริกไทยเนี่ยยังไม่ได้ไปซะ
อะไรอีกครับ มีอะไรอีก
ใส่ชูรสชูรสรสดีชิแก
อ้าว แล้วก็มี
รสดีหน่อย
รสดีอีกนี่นะครับ
ชูรสหน่อย
คันนอกกับรสดีน่าจะอันเดียวกันนะ
เราก็มี
เอาละครับหมดหรือยัง
หมูเนี่ยเบลล่ามออุล่ะ
อ๋อเหลือใบแมงลัก โอเค
你别个没来没去。
นี่นะครับใบแมงลัก ใส่สุดท้ายเลยครับแล้วก็เราก็ จะยกลงแล้วนะครับ นี่โอ้โห พอใส่ใบแมงลักปุ๊บน่ากินเลยละครับ นี่ครับลองตักโชว์หน่อยนี่โอ้โหโชว์ขึ้นมา นั่นแหละ นี่ครับโอ้โหน่ากินเหมือนกันนะครับ
你发我呢，比较
นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ วิลาละ
你来吃了。
โอเคต่อไปเราจะตักใส่ถ้วยมาชิมกันดูนะครับแกงหนอ แบบบ้านๆนะครับไม่มีอะไรผสมไม่มีเนื้อ สัตว์ไม่มี อย่างอื่นผสมนะครับก็มีเท่าที่เห็นนี้แหละครับ
你要你发我干娘呢？
นะครับเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยมาชิมกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ชิมดู
啥不对？把路
นี่โอ้โห
那么呢？
น่ากินเลยทีเดียวครับ แกงหนอ เดี๋ยวผมจะมาชิมดูนะครับ
你给小人就
โอเค เดี๋ยวชิมก่อนมาพอละ นี่นะครับ
อร่อยมากเลย
โอ้ น่ากินเลยครับสีสัน นี่นะครับโอ้โหหน้าตาน่ากินแล้วนะครับผมแบ่งมา กินที่บ้านนะครับ เมื่อกี้ไปต้มกันที่บ้านพี่สาวนี่ก็ พี่สาวแบ่งมาให้ถ้วยหนึ่งเดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
เนี่ยป้าชอบ ชี้ไงป้าชอบ
เอาละครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับแกงหนอหรือว่าต้มหนอพี่สาวแบ่งมาให้ถ้วยหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะครับ น้ำก็กลมกล่อมนะครับออกหวานๆนิดๆเค็มๆนิดๆครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของ เครื่องปรุงนะครับโดยเฉพาะใบแมงลักนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม เนื้อหน่อดูบ้างนะครับ นี่ครับคำโตๆนะครับ อร่อยครับโอ้โห พอกินเนื้อเข้าไปแล้วก็ เข้ากับ ตัวน้ำซุปพอดีเลยละครับ รสชาติจะกลมกล่อมแล้วก็หวานเนื้อหน่อไม้เลยนะครับ อร่อยมากครับอร่อยมาก โอ้ไม่ได้กินนานแล้วนะครับแกงบ้านๆแบบนี้ อร่อยเลยละครับ เยี่ยมเลย ครับนี่แหละครับก็เป็นแกงหน่อไม้แบบบ้านๆนะครับวันนี้ก็ได้กลับมากินอีกครั้งหนึ่งรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับด้วยเนื้อหน่อไม้แบบสดๆขุดหาเองแบบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ